ในเวลานี้นะคะสหรัฐกำลังพยายามหาทางในการซื้อ ที เอ็น ที ที่มีในญี่ปุ่นค่ะซึ่งใช้สำหรับการผลิตกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอ ในภาวะที่สหรัฐกำลังเร่งผลิตอาวุธแล้วก็ลูกกระสุนให้กับยูเครนเพื่อปฏิบัติการตอบโต้กลับนะคะ ที เอ็น ที ก็คือไตรไนโตร โทลูอีนซึ่งเป็นสารเคมีชนิดหนึ่งที่มีการใช้งานในด้านการผลิตระเบิดนี่แหละแต่แน่นอนเรื่องนี้กลายเป็นที่ถกเถียงกันมากทีเดียวในญี่ปุ่นนะคะเนื่องจากว่ากฎหมายการส่งออกของญี่ปุ่นเนี่ยสั่งห้ามบริษัทญี่ปุ่นในการขายวัตถุดิบร้ายแรงให้กับต่างประเทศอย่างเช่นกระสุนปืนใหญ่ฮาวิตเซอร์ที่ยูเครนใช้ยิงใส่กองกำลังของรัสเซียในพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศแต่อย่างไรก็ตามนะคะแหล่งข่าวเปิดเผยกับสำนักข่าวรอยเตอร์สว่าสหรัฐและญี่ปุ่นเนี่ยกำลังทำงานร่วมกันเพื่อหาทางเปิดทางให้มีการจำหน่าย ที เอ็น ที ให้ได้ท่ามกลางการขาดแคลนกระสุนที่ตอนนี้กำลังดำเนินไปอยู่ โดยในสัปดาห์นี้ญี่ปุ่นได้ให้การต้อนรับพลเอกลอยด์ออสตินรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐนะคะซึ่งแหล่งข่าวรายเดิมก็ระบุว่ารัฐบาลญี่ปุ่นบอกกับรัฐบาลสหรัฐว่าจะอนุมัติการขาย ที เอ็น ที ในเชิงอุตสาหกรรมได้เนื่องจากบอกว่า ที เอ็น ที ไม่ใช่วัตถุที่จะใช้เพียงด้านการทหารเท่านั้นซึ่งข้อจำกัดการส่งออกผลิตภัณฑ์ใดๆที่ถูกใช้ในเชิงพาณิชย์เนี่ยจะเข้มงวดน้อยกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีวัตถุประสงค์ด้านการทหารเพียงอย่างเดียวต้องรอดูนะคะว่าสหรัฐจะสามารถได้รับ ที เอ็น ที จากญี่ปุ่นหรือไม่ค่ะ